สวัสดีครับ ผมอยู่ที่โรงแรม Le Terrarium นะครับ นี่ก็เป็นเช้าวันที่ สิบแปด นะครับ วันที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับ โอ้โห ปลาตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ จะมาทานกาแฟนะครับ มีแมวด้วย แมวเมียวเมียว แมวเมียวเมียวแมวเมียวเมียว สองตัว สงสัยจะหิว ครับหิว จะออกแงเลย ออกไม่ได้ นะครับ เราไม่ใช่เจ้าของเนาะ เขามีกาแฟเช้าด้วย โอ้ ดีมากเลย นะครับ มีกาแฟตอนเช้าด้วย อ่า สวนสวยงามนะครับ กาแฟก็มีตั้งแต่ เจ็ดโมงถึงสิบโมงนะครับ อือหือ อ๋อ นี่มีขนมด้วยนะ มีขนม มีกาแฟนะครับ ตรงนี้ ดีมากๆเลย ครับ ลงมากินกาแฟ มีขนมด้วย มีชานะครับ มีเป็นชา ครับ ตรงนี้เป็นอะไร เครื่องชง น้ำร้อนเหรอ อ๋อ เป็นแค่น้ำร้อน นะครับ น้ำร้อนน้ำเย็น โอเค เป็นแค่น้ำร้อนน้ำเย็นนะ อืม โอเค อ๋อ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะ ห้องน้ำ เอากาแฟตอนเช้าก็แค่ ก็แค่มีขนมให้แค่นั้นเองนะครับ ไม่ใช่กาแฟสด ฮะ มานั่งทานได้ตอนเช้า บรรยากาศดี เดี๋ยวเราลงมาทานกาแฟตอนเช้ากันนะครับ ระหว่างนี้ก็ขึ้นไปก่อนแปลกนะครับในห้องนะครับ มี มี มีเครื่องทำน้ำร้อนแต่ไม่มีแก้วกาแฟนะฮะ ก็แปลกดี โอเคครับ